ดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ครับ วันนี้พามาชม อัปเดตทุเรียนสองขาต้นแรกนะครับ แล้วก็ได้ตัดขาอีกหนึ่ง หนึ่งขาทิ้งไปนะครับ ที่เคย ลงคลิปมาแล้ว หลายต้นหลายครั้งนะครับต้นนี้ ได้ตัดขาออกนะครับ เพราะว่าขาเล็ก ขาเล็กเป็นตัวถ่วงนะครับ ตัดออก ก็ งามดีแล้วครับผม นะ กิ่งนี้แตกออกมาไม่รู้ว่ามันกิ่งต้นตอหรือว่ากิ่ง กิ่งพันธุ์ดีฮะ ดู แตกออกมาช่วงที่ เสียบยอดฮะ แต่ดูใบแล้วมันก็จะเหมือนหมอนทอง นะครับ ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์ครับต้นนี้ ตั้งแต่ ซื้อมาแล้วนะครับ ดูท่าเหมือนจะดีนะครับสองขา นะ ตัดทิ้งไปแต่ก็ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็เลย ปลูกหมอนทอง อีกหนึ่งต้นฮะเป็นคู่แข่งนะครับ กำลังไปได้ดีครับต้นนี้ หญ้าค่อนข้างรกนะครับ เป็นหญ้ามาเละไม่เท่าไหร่ ถอนได้ครับผม นะครับ บางท่านบอกว่า อย่าถอน เรา รดน้ำให้มันฉ่ำก่อนนะครับ รดน้ำ แล้วค่อยถอน นะครับ ถ้ามีหญ้ามากเกินไปมันก็ แย่งอาหารนะครับ เหมือนของน้องสาวน้องเท้าได้ ใช้จอบถากเลยฮะ ใช้จอบถากที่ โคนต้นทุเรียนเลย ก็ก็ดูแล้วไม่มีผลกระทบอะไรมากมายนะครับ หลังจากที่ทำการถากหญ้าแล้วเขาก็ ลดด้วย ไตรโคเดอร์มานะครับ ช่วงนี้ แถวแถวบ้านเนิน แถวแถวใกล้ๆสวนผมนี่ก็ หันมาปลูกทุเรียนปลูกเงาะ หลายเจ้าแล้วครับ เพราะว่า เห็นผล สำเร็จของที่ ที่บ้านที่สวนนี่แหละครับ ก็เห็นปลูกกันหลายเจ้าแล้วฮะ ทั้งทุเรียนทั้งเงาะนะครับ ดีครับ ถนนเส้นนี้ก็จะกลายเป็น ถนนเส้นผลไม้ของบ้านเนินนะครับ ก็จะอาจเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้สนุกสนุกไปครับ นะ ก็แตกยอดก็โอเคอยู่นะ หญ้ามันจะรกไป ก็ถอนได้ครับ หญ้างาม ถอนแล้วก็คุมไว้เหมือนเดิมก็ได้ครับ คุมไว้ ช่วงนี้ หน้าแล้งครับ เมื่อวานนี้ฝนตกมาหน่อย เหมือนเยี่ยวมดครับ ไม่ทันได้เปียก อะไรเลย ก็หยุดแล้ว ลมมากกว่าฝนฮะ ดูดินร่วนซุยดีฮะดูฮะ มีแต่ขุย ไส้เดือนนะครับขุยไส้เดือนเต็มไปหมด นะฮะ อันนี้ คือมันแก้วนะครับมันแก้ว ให้มัน ขยายพันธุ์นะครับ มีเม็ดมาก็จะ ขยายพันธุ์ได้ครับ มันแก้ว นี่ พันต้น ในสภาพก็ ก็จัดว่ายังโอเคอยู่นะครับผม ทุเรียนที่ ซื้อมาแบบเสริมรากนะครับ เสริมรากแต่ขนาดต้นยังเล็ก จากร้านขายกิ่งพันธุ์เลยฮะ ไปไม่รอดครับ ต้อง ตัดขาทิ้งไปหนึ่งขานะครับ นะ เพราะตอน ที่ยังไม่ตัดขาทิ้งเนี่ยโทรมมากเลยครับต้นนี้ โทรมมากเลยดูต้นมันเอียง เอียงเหนียวรั้งกับขาที่ เสริมมานะฮะ ใบเป็น ยอดเป็นยอดเป็นไม้กวาดนะ หลังจากที่ตัดขาทิ้งไปแล้วหนึ่งขานี่ก็ ดีขึ้นมาตามลำดับครับผม ดีขึ้นมาตามลำดับ นะครับ ใบก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ พอไปได้ครับเพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรนะครับ โอเคครับผม เล็กๆน้อยๆนะครับผมพาชม สวนอัปเดตต้นที่ ตัด ขาที่สองนะครับ ดูตัวนี้ สูงสูงเร็วพอสมควรนะครับ ซื้อมาต้นเล็กมาก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับกิ่งกระโดงเล็ก เล็กจริงๆนะครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับผม ทำคลิปใหม่ๆนะครับผม เดินไปเดินมาก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูครับผมเพราะช่วงนี้มันแรงมากครับ ไม่ได้ ปรุงแต่งอะไรมากนักไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายครับ แรงจริงๆ โอเคครับผมขอบคุณสวัสดีครับ